คำพูดเชือดเฉือน
ครับ
คำพูดเสียดสีคำพูดกระแทกแดกดันคำพูดสบประมาทบันคดีความต่างๆนั้นมาจากปากทั้งนั้น
ครับ หลวงพ่อครับในเมื่อที่เราบอกว่ามรรคมีองค์8เนี่ยในเมื่อสัมมาทิฏฐิเรามีแล้วก็คือความเห็นชอบนะครับแล้วก็มาสัมมาสังกัปปะคือความคิดชอบแล้วทำไมเราต้องมีสัมมาวาจาอีกครับ
เพราะว่ามนุษย์เรานี่มี3ภาคใช่ไหม
ฮะ
ภาคกายภาควาจาภาคใจ อันสัมมาวาจาก็มาเป็นภาคคำพูด ภาคใช้ปาก
สุดท้ายคือหมายว่าคือคนเราคิดอะไรก็สุดท้ายก็ต้องออกมาทางปากนี่แหละ
ก็มันไม่มีทางเลี่ยงเนี่ยก็พระพุทธเจ้าตรัสว่ากรรมสามกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
โอ้
สัมมาวาจาเป็น วจีกรรมมรรคองค์ที่3ซึ่งจะนำความสำเร็จก็ได้นำความเสื่อมก็ได้นะทีนี้พอสัมมาวาจาแบบคำพูดชอบคำพูดถูกต้องถ้าใช้ทางธรรมก็คือคำพูดที่
ครับ
เป็นไปเพื่อการเตือนตนและเตือนผู้อื่นพูดให้เห็นภัยในวัฏสงสารอย่างเงี้ยการพูดที่ให้กิเลสลดเนี่ย ก็เป็นสัมมาวาจาในทางธรรม
อย่างนั้นเวลาเราพูดว่าทุกขังอนิจจังอนัตตา
นี่ก็เป็นสัมมาวาจาในทางธรรมแต่อย่าพูดเฉยๆนะต้องพูดแล้วเราเข้าใจด้วยนะ
คือเตือนสติ โอ้โห
ส่วนมากเราสวดไปบางทีก็ได้แค่สวด แต่ในชั้นนี้อยากจะฝากสัมมาวาจาทางโลกเนี่ย
ครับ
กับสำคัญไม่น้อยกว่าทางธรรม
คือถ้าเกิดพูดดีก็คือเป็นสีแก่ตัว
เจริญเลยแหละปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้ก็มาจากคำพูดทั้งนั้นคำพูดเชือดเฉือน
ครับ
คำพูดเสียดสีคำพูดกระแทกแดกดันคำพูดสบประมาทบันคดีความต่างๆนั้นมาจากปากทั้งนั้น
ครับ หลวงพ่อแล้วอย่างนี้ตอนที่พระเจ้าตรัสเรื่องนี้เนี่ยพระเจ้ามีการขยายความไหมว่าสัมมาวาจาในเชิงของการปฏิบัติแล้วอ่ะต้องทำยังไง
ในชั้นพุทธพจน์เนี่ยพระองค์ก็ไม่ได้ขยายความเพราะว่าเป็นพระบาลี
ครับ
พระอรรถกถาจารย์หรือพระอรหันต์หรือครูบาอาจารย์ท่านก็ถอดความแล้วก็นำตัวอย่างมาให้เราได้พบสัมมาวาจาในทางโลกก็คือพูดคำจริง
คือคำจริงก่อน
คำจริงก่อนคำไม่ส่อเสียด
คำไม่ส่อเสียด
ไม่หยาบไม่เพ้อเจ้อ
ไม่หยาบด้วยนะไม่เพ้อเจ้อนี่เพ้อเจ้อยังไงหลวงพ่อ
เพ้อเจ้อก็พูดเหลวไหลพูดไร้สาระนะพูดไปเรื่อย เช่นว่า น้ำจะท่วมกรุงเทพนะครับภายในปีพ.ศ. 2560เนี่ยก็เตรียมตัวนะครับต้องย้ายไปซื้อบ้านที่อื่นอะไร คือพูดเพ้อเจ้อโดยที่คิดเอา อย่างนี้มันไม่มีเหตุผลรองรับ
คนเอาข้อมูลอะไรมาเยอะๆแล้วก็คือประมวลผลแล้วก็คิดเองว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แล้วมาเที่ยวมากล่อมให้คนคิดตามเขาอย่างนี้ถือว่าเป็นการ
นั่นคือพูดเพ้อเจ้อก็ไม่เป็นสัมมาวาจา ท่านจะเห็นได้ว่าในมรรคแปดเนี่ย ทางโลกนั่นน่ะอำนวยคุณมากเลยนะถ้าเดินตามมรรคทั้ง8 ข้อเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะสัมมาวาจาอย่างเดียวถ้าทุกคนยึดสัมมาวาจานะคดีความหมิ่นประมาทไม่มีนะ และไม่แตกร้าวโดยเฉพาะสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยถ้าเราหันหน้าใช้มรรคแปดข้อที่3เนี่ย เอาสัมมาวาจามา
ก็มีแต่ความนอบน้อม
มีแต่ความนอบน้อมมีแต่ความให้เกียรติกัน
มีความสงบ อืม
ไม่ว่าฉันดีไม่เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นอย่างเนี้ย
อืม
นั้นธรรมะพุทธเจ้าเป็นไปเพื่อแก้ปัญหา
หลวงพ่อแล้วคราวนี้คือในแง่ของสัมมาวาจาเนี่ยเชิงของภาคทางโลกนี่คือเห็นชัดเจนภาพชัดเจนแล้วแต่ทางธรรมอ่ะสำหรับคนที่ปฏิบัติธรรมต้องทำอะไรอ่ะ
คนที่ปฏิบัติธรรมก็ต้องใช้วาจาให้น้อยใช้วาจาน่ะไปสาธยายพระไตรปิฎกไปสวดมนต์นั้นจึงจะเป็นสัมมาวาจา วาจาที่เปล่งออกมาก็ควรจะเป็นปัญญาที่ให้มองเห็นทุกข์ให้เกิดความเบื่อหน่ายจากทุกข์เหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนว่าหนีทุกข์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายหนีทุกข์หนีเหตุแห่งทุกข์หนีข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์
อย่างนั้นคือวาจาที่เปล่งออกมาก็ควรจะเป็นวาจาที่ทำให้เกิดประโยชน์
ก็ใช้ได้
อืม
แต่นี้ประโยชน์มันมีประโยชน์3ระดับ
ครับ
ประโยชน์ในชั้นมนุษย์ ประโยชน์ในชั้นสวรรค์
ครับ
ประโยชน์ในชั้นสูงสุดคือพระนิพพานเนี่ยก็ แต่ขอให้มีประโยชน์ก็เป็นสัมมาวาจาทั้งนั้น
เข้าใจแล้วหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0638945666